จึงลืมอายผู้หำหอน เจ้านี่นี่ก็กระเด้อไม่สน ไม่สนผู้ลืมพี่ผู้เคยเคียงคล้าวอยู่เตียงหัว
ไอ้ต้อม
จังแม่นหยังดอกเด้น้อง
ไอ้ต้อม
ละสองเอาไปเก็บไฟอยู่นะ
เปิดประตู เปิดประตู
หัวให้ พี่คนแดงก็ยังได้กอดอุ้มเอาน้องใส่เผา
เออ เออ ไปเราเบิ้งบนเนี่ย
ไปบุกว่ะไปนั่งไว้เลย จะไปกวนลูกอ่ะ
ไปเอาโทรศัพท์มา
แม่น้องสาวบุหลับผู้ทำนางทำนางเหลียวเห็นฟ้าตาน้องนำเก่านี่คนนี้ไปเมืองการกุนแถมด้วยว่าสิลีลาลักกะทองเมืองลำลองมาถึงนี่ก็ผู้ผาขัดก็มีวันทองคอจะมีคำมีแก้มพ่อเอ้ยวันทองเอ้ยจะเปรียบเปยไหนดีวันทองเอ้ยจะเปรียบเปยไหนดีละไม่มีรักใหม่เหมือนไม่ใช่ว่าคน
เสียหมดแล้ว เสียหมดแล้วคนเสียหมดแล้ว
วันทองเคยนี่มึงที่ไปที่ไปที่คนที่สองมีวันพาดกูก็กูที่นำ
บุกไปบุกห้องไงผู้จัดการเลยเปิดห้องผู้จัดการ
มีคนแบ่งตัวกันนะกูที่นำกันให้มนบ่งนี่ปานแปรมนบ่งนี่ปานแปร ว้ายคำนางละสิพ่อเมียใหญ่กระเด็นทางแมวยังมาเมียใหญ่กระเด็นทางแมวยังมาที่ปางแมวทองมาทองลายังนะยาอยู่สัพพะดาเมื่อยเธอเห็นสัตว์ในเมืองที่จิตนั่นเองกับน้องวันนี้ที่ผู้แล้วก็คนละแผ่นตาแกนที่ผู้แล้วก็คุณแผ่นตาแกนคุณแทนเอ้ยมึงที่ตายแทนยาเข้านี่แน่นอนว่าแล้วก็กันยกไว้ไว้แก่ตัวตะวันทอง
ไปเปิดนะ
วันนี้คุณ
เอาพ่อมันน่ะสายคนเสือใหญ่เอาแผ่กูว่าแม่นกระติกน้ำ ว่าลำโพงไหนนี่ ลำโพงไผ่ โอ้ย จักบาท เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาจักบาท 17,000 ไม่ได้อาบน้ำเยอะ เข้ากันแล้ว
เอ้า ไปบ้านกินข้าวนะครับผม วิธีปลุกไอ้แดนเซอร์นักร้อง วิธีปลุกผู้จัดการ จากความคิดจากอาจารย์ต้อมลองลำโพงใหม่นะ วิธี
แล้วอาบน้ำอยู่
เออ มันสิสายเนาะ มันสิฮอด มาฮอดงานทันเนาะ วิธีการปลุก
กำลังฟังเสียงว่าเด้อหอบปากมันต้องมาคนแต่แสนละต้องหัวใจอยู่ในใจเราใจของ
ยังมัน
วิธีการปลุก
สวัสดีครับ ใครคลิปหรอ
น้องเอมมี่นะ ผมอาบน้ำ วิธี
ว่าเป็นบุญกฐิน เออ บุญกฐิน
เก็บของเตรียมเดินทางนะครับผม ไปต่อที่จังหวัดเลยนะครับผม สวัสดีครับนะครับผม เมื่อกี้ก็เป็นการปลุกแบบมาตรการพิเศษของไอ้ต้อมนะครับผม การปลุกแบบพิเศษเลยพี่น้อง ตื่นแล้วหมดทุกคนนะครับผม ตื่นแล้วหมดทุกคนนะครับ เหลือแต่ผู้จัดการพี่น้อง เรานอน ตื่นแล้วจะมานอนต่อ วันนี้เตรียมตัวเดินทางพี่น้อง เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ผมยังวุ่นวายอยู่นะครับ
บอกจะคลองที่ละ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ ไปก่อน
โตเกียวสรวนเขาแต่งอาบน้ำยัง
อาบแล้วค่ะ
อาบแล้ว
เสียงกับบ่มี
ร้องเพลงหลายที
รถน้ำมันบ่มีนะนี่ จอดรถ
มีไหม ห้องใส่กันคุยกันก็ไปห้องใส่กันในห้องอันนั้น
ไม่ใส่
หาลำโพงมันก็เลยห้องเสียงอะไรมันก็เลยเจ็บคอ
สวยเลย
ลืมมานั่งน่ะ เมื่อยแห้งเมื่อวานเนี่ย งานอีเวนต์หลาย
แพรรี่นี่คนถามหาหลายหลาย กรุงเทพฯ อ่ะ อธิบายเรื่องกรุงเทพหน่อย
อ๋อ
มีอะไร
กลับมาถ่ายงานกับแม่ยุ้ย
อ๋อ มีงาน ก็คือต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะพี่น้อง เพราะว่าวันที่ 25 นั่นไผบ่เต้นก็ได้ บ่เต้นก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง
ว่าเวทีมันน้อยนะ มันก็เป็นงานดังนะ
แม่น เพราะว่ามันเป็นงานนั่น งานของบอร์ด
แพรรี่มีถ่ายงานกับแฟน
ผู้ใดอยู่ก็ได้เต้นนะประมาณนี้ เออ แพรรี่ก็มีงานของเพิ่นนำแน่นะครับพี่น้อง ที่ถามหาแพรรี่ ตอนกินกุ้งกินอะไรบ่เห็นนา ตอนที่อ้ายคือกุ้ง
ส่วนมากจะอยู่กับแม่ยุ้ย เดี๋ยวอยู่ในช่องแม่ยุ้ยมากกว่า
แพรรี่ แฟนหรือเปล่าเขาคอมเมนต์อ่ะ
โอ้ย มันยังไม่เมียนเลยเจ๊
<laughs> เมื่อกี้นะครับ ผมไปต้อมเสี่ยตาล เขาปลุกแบบพิเศษแล้วนะ ปลุกว่าเมื่อกี้ ใส่วิธีการปลุกไปเลย บางทีต้องถือต้องกันว่าได้แล้ว ได้การแล้ว ก็คือ <laughs> ลองลำโพงใหม่ ไอ้ต้อมลำซื้อถึง 14,000 เสี่ยต้อม ซื้อถึง 14,000 ลำโพงอ่ะ
ผมก็กลัว
เอาไว้แต่ปลุกอย่างเดียว
ผมอยากได้ไปใส่หน้ารถอยู่ขอบอลติ๊กโต
อะไรนะ
ใหญ่โพด
บอยัง
มันดังโพด
อันนี้หอนี่มันบึ้มอันนี้หอนี่มันเลิศเด้เสียงมันหวน
เอาก็ตามราคาตัว14,000พุ่นเนาะ
โอ้ย14,000เนาะ
เออ
ซ้ำห้องบอลเอา
ยี่ห้อเนี่ยเลิศอันนี้ห่อนี่มันเลิศเด้
นี่เจ้าของลำโพงว่าแล้ววิธีการปลุกเนี่ยเจ้าของลำโพงซื้อ
มือติดกว่าเนี่ย
17,000กว่าเหลือ
ไอ้แม่เปิดจะคุณงาน
นี่ เจ้าของลำโพงอ่ะเท่าไหร่ก็
คิดว่าไหมฮะ
เท่าไหร่ก็
เงินเจ็ดกว่า
พูดอ่ะหมื่นบาท14,000 17,000พุ่นพี่น้องเอ้ยธรรมดาละเสียต้อมเนาะ
เออคือเสีย
เจ้าของฟาร์มเนาะเจ้าของฟาร์มเนาะเจ้าของฟาร์มงัวเจ้าของหลายๆอย่างอาจารย์ต้อมนะครับผมคนขับรถของบอสนะครับนี่คอยผู้ขับรถของผู้ขับรถเห็นที่ตะก่อนเนี่ยนี่เอาไปที่ตะก่อนที่ตะก่อนไม่ได้ครับครับแค่เดียว
จ้า
เมื่อกี้นะครับผมเป็นเฮฮาเล็กๆน้อยๆก้อนเดินทางพี่น้องวิธีการปลุกของอาจารย์ต้อมคือตื่นยากแท้คนบางสิ่ง
พี่นิ้งกันสิได้เยอะกันล้ากับเที่ยว
เอา
แล้ว
ลำโพง
สปอนเซอร์ไลน์กันเลย
โอ้ยมาไป
สปอนเซอร์ผมเนี่ยเด้อครับผมไม่ผู้ใด support คือพี่หนิงแน่เลย
โอ้หว่าไปไปอยู่ว่า support ได้เนาะเอาครับผมเจอกันนะครับผมบนรถนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมตอนนี้ เราออกเดินทางมาแล้วนะครับ จากบ้านพักขอนแก่นนะครับผมเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยนะครับผมครับผมข้างหน้าเฮานะครับผม
นี่ใจไม่บอก
ข้างหน้าเป็นโชเฟอร์ของเราน้องตาล ข้างน้องตาลจะเป็นน้องตัวเล็กตัวเล็กเป็นน้องตาต้า
วิ่งกันสดดี
ตาต้าเป็นฝั่งนี้ก็เป็นพึ่งน้อยคิ้วแตกยังล่ะ
กระเป๋า
โอ้ตายแล้วแสงดาวกูแสงดาวกระเป๋าลมเอาขึ้นนะเปรี้ยวเร็วๆเอาขึ้นกระเป๋าลมครับทับแบบไหนผู้ใดสิโห
มันแม่เสียโสมแล้วบอกคอย
โอ้นี่เบิ้งแสงดาวแต่ละตนมาสู่เบิ้งเบิ้ง
หล่อเต็มเต็มเลยนะ
เอาไว้ทั้งหลัง ก็เอาแสงดาวไว้ทั้งหลังแต่ละตนขึ้นไปดอกเฝ้าคลองว่าท่าน
ปกตินอนแล้วเอาตีนยันไง ตอนนี้ยังไม่ได้นอนแล้วถึงจังหวะเลี้ยวรถโอ้น่ะก็เลยเสียโสมค่ะก็เก้าบัดนี้คิวแตกก็ยี่ผึ่งซะเนาะ
โอ้ยบอกพื้นได้เบิ่งจิน่ะเอ้ยเอ้ยอย่างล่ะเบิ่งเบิ่ง
ฮะเออมาดับขาเกี่ยวคือสิแตกอีอ้วนอีสัตว์
ฟังนี่เป็นเบิ่งน้อย
คักแท้
บอลินไม่ได้ว่าอีดีหรอกไม่ได้อีดีเอาหยอก
เบิ่งน้อยเจียมจัง
นะจ้องน้อย
เอา
ฮะหลอกเพลงบ่ได้บอก
เดี๋ยวไม่อีกรักได้นี่
อันนี้เป็นแมทธิว
เอามาอีละตี
ฝั่งนี้นานานะครับผม
ส่งผู้ใดนี่รักได้นี่
นะครับผมน้องเอมมี่แสนสวยครับผม ฝั่งนี้เตยลังสีมันนะครับ
ผมพี่น้องไม่ได้
ฝั่งนี้ปูเปียวสรวน
สวัสดีค่ะเหมือนไม่เคยถ่ายมาใหม่
จอด ป้ามันก็เจ๊กระเป๋า
ฝากติดตามช่อง
ปูเปียวสรวนนะครับผมฝาก
ภาษาไทยนะคะ
ภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยกดหนึ่งเป็นว่า
ไอ้จะบอกเห็นว่ามากดหลายๆเลย
โอเค
มากดติดตามเวลา
ฝาก FC ทินกร ชาแนลนะครับผมติดตามทุกคนในทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับ
ติดตามข่อยไหม
ทุกคนทุกคน
แล้วบออีเพิงมันต้องติดตามแล้ว
อุ้ยเพิงเพิงเรียกว่าอีเพิงเขาติดตามมันทราบไปก่อน
แล้วมันหลายแล้วไง
เจ้าติดตามอีเปียวจะไม่มีประโยชน์พี่น้องเอ้ยแต่มันกับบ่มีประโยชน์อยู่ เขาจะมันลงเมื่อใดกับบุรุษยุรถนี่พี่น้อง มีแต่สิแตกแต่เหล่าเมาแต่ยาเมื่อคืนนี่ก็เฮือเนินอยู่ด่าผู้ชายผู้นั้นด่าผู้นี้ด่าแต่ผัวเก่า
เป็นบ้าเด้อบ่ได้
เมามาแล้วก็คิดฮอดคิดถึงโทรหากัน
เอา
ถ้าแม่อีเปียวได้เบิ่งอยู่กับแม่โทรหาหนูหน่อยเด้อ หนูพี่น้องสิบอกเป็นแม่ฟังหลายหลาย
จำไว้
หนูสิกลับไปหาแม่อยู่เด้อเดี๋ยวแม่กลับบ้านหนูเอาบ่เอาอีเปียวไปหาดอกบ่เอาอีเปียวไปนำแต่ว่าหนูสิไปแวะหาแม่นะคะ จะโทรหาแม่ก็ได้ลองหนาแม่ให้ได้กินหาเลยแม่อยากกินหยัง แม่เห็นเลย
พอแล้วพอแล้ว
สิไปตีตะมัดเบาเรื่องของอีเปียวเป็นแม่ฟังมีเบิดทุกอันพันอย่างแม่เออ
มัน 10 นาทีแล้วพอแล้ว
เอาอีเปียวคือเป็นยันๆเปียวคือแบบว่าเป็นแบบกูหวางสิ
มึงบ่ต้องจำเป็นตอนนั้นเนาะเพิ่งเดี๋ยวกูเมื่อลบ YouTube ออกจากของอันโทรศัพท์แม่กูดอก
โอ้ลบ YouTube ออกจากแม่เนาะ
ไม่ว่าเกินจริงเห็นมาพี่น้องไอ้เผิงแล้วมันหาว่าเกินจริงเซโมเซพวก
โอ้เป็นสั้น
แต่โตมันยังแต่โตมันกันยัง
ให้ไปถามไอ้แพ้วโหลดเขาบอกความจริงบ่จริงนะคือใส่กอเลยบอมือนี่พี่น้อง
เปิดเพลงก่อน
เอาอีเปียวสิเปิดเพลง
บ่ได้นะกูเปรียวสะดวนนี่หายเลยนะ
ก็สิหันไปอย่างโยโย่
เอาก็เขาจะบอกอย่างนี้แม่
เออเขาจะบอกน้ำน่ะ
เออ
พี่น้องเออ
เออเจ้าบ่ต้องมาขอเงินข่อย
โอ้ยคำนี้ซึ้งอีหลีว่ะ
เอาไม่ดูเปียว
เปรี้ยวเอาไหมเปรี้ยว
บ่ต้องขอเงินข่อยดอก
เออให้ขอนะ
กูเห็นแตะมืออะไรมือละสิบมือละเจ้ามือละร้อยอยู่
พี่ถันพี่ถันจะเปิดเพลง
นอนก่อน
เอานะครับเดินทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอาไว้สำหรับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมทินกร ชาแนลเดินทางแล้วพี่น้องเออัดครับเมื่อวานคุณเติมน้ำมันด้วยพี่น้องออกจากขอนแก่นแล้วนะครับผมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมขอบคุณที่การติดตามทินกร ชาแนลขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ